ทองสวัสดิ์เข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนา สนองปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านทองสวัสดิ์ ตั้งอยู่ที่ หกสิบห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองอ้ม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี บ้านทองสวัสดิ์เป็นหมู่บ้านแรกที่จะเดินทางเข้าสู่อำเภอทุ่งศรีอุดม ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีไปทางทิศใต้ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และห่างจากอำเภอทุ่งศรีอุดม ประมาณ แปด กิโลเมตร สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม ประชากรส่วนมากประกอบอาชีพทำการเกษตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ แยกเป็นพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ไร่ เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยจำนวน สามสิบห้า ไร่ วิสัยทัศน์ของวิสาหกิจชุมชน สถาบันการเงินที่เข้มแข็ง เศรษฐกิจชุมชนมั่นคง
การประกอบอาชีพ อาชีพหลักครัวเรือน ทำนาทำการเกษตรจำนวน แปดสิบเอ็ด ครัวเรือน รับราชการจำนวน สิบห้า ครัวเรือน ค้าขายจำนวน สิบห้า ครัวเรือน อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ปลูกพืชผัก หกสิบเจ็ด ครัวเรือน เลี้ยงปลา ห้า ครัวเรือน เลี้ยงโคกระบือ สามสิบสาม ครัวเรือน เลี้ยงหมู สิบ ครัวเรือน เลี้ยงไก่ สามสิบ ครัวเรือน กลุ่มอาชีพในชุมชนมีจำนวน แปด กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีจำนวนสมาชิกกลุ่ม เจ็ดสิบสอง คน จำนวนเงินทุน สองแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท สอง กลุ่มแม่บ้านแปรรูปทอเสื่อ มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม ยี่สิบสอง คน จำนวนเงินทุน สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สาม กลุ่มร้านค้าประชารัฐ มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม เก้าสิบ คน จำนวนเงินทุน สามแสน บาท สี่ กลุ่มเลี้ยงโคกระบือ มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม หกสิบสี่ คน จำนวนเงินทุน สองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ห้า กลุ่มผู้ใช้น้ำ มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม ห้าสิบสี่ ครัวเรือน จำนวนเงินทุน ห้าพัน บาท หก กลุ่มเลี้ยงไก่เป็ด มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม สามสิบ ครัวเรือน จำนวนเงินทุน สี่พันสี่ร้อย บาท เจ็ด กลุ่มโรงสีแปรรูปข้าว มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม สี่สิบเจ็ด ครัวเรือน กิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต แปด กลุ่มเลี้ยงหมู มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม ยี่สิบ ครัวเรือน กิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สมาชิกและเงินออม สมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เงินออมทั้งสิ้น สี่แสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์เสียสละ เห็นอกเห็นใจ ประหยัดสร้างนิสัยในการออมทรัพย์ มีเงินทุนสนับสนุน มีสวัสดิการให้สมาชิก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีเงินกู้อุปโภคบริโภค การศึกษา ทำเนียบคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านทองสวัสดิ์ นางเพ็ญนภาบุญถม ประธาน นายวาสนาวันทารองประธาน นายเกรียงศักดิ์คงตางาม รองประธาน นางนุกูลอาลี เลขานุการ นางพิมประภัย สว่างเนตร เหรัญญิก นางรัชนีสมรัก ประชาสัมพันธ์ นายบุญจันทมา กรรมการ นายทองพูนชัยอ่อน กรรมการ นางกุลไผ่กอ กรรมการ รอตทบัวลีอินทมาศ กรรมการ นายวิเชียรรัตนวงศ์ กรรมการ แนวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เนื่องจากบ้านทองสวัสดิ์เป็นหมู่บ้านที่อาชีพประกอบการเกษตรเป็นหลัก การกู้ยืมเงินทุนจากแหล่งเงินทุนหรือธนาคารเพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัว และลงทุนในการประกอบอาชีพ มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก และมักจะไม่ได้รับการอนุมัติให้กู้ยืม ดังนั้นจึงรวมตัวกันด้วยความสมัครใจออมเงินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใช้เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ ทั้งของตนเองและสมาชิกที่มีความจำเป็นและเดือดร้อนกู้ยืมและได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต ด้วยการรวมกลุ่มประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคง โรงสีข้าวชุมชน ข้าวสารบรรจุถุงเพื่อจำหน่าย ข้าวกล้องหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกขหก จุดเด่นของกลุ่มด้านเศรษฐกิจ แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มเป็นผู้ผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า นำวัสดุในท้องถิ่น ภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้ บริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์ที่เข้มแข็ง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จุดเด่นของกลุ่มด้านสังคม แหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีความรักและความสามัคคีกัน รวมกลุ่มทำกิจกรรมมีประโยชน์ต่อสังคม การบริหารการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าของกลุ่ม มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ เช่นงานแสดงสินค้า โอท็อป งานประจำปีของอำเภอและจังหวัด ผลิตตามสั่งซื้อของลูกค้าและเครือข่าย ขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ การประชาสัมพันธ์ในลักษณะการบอกต่อ รางวัลที่น่าภาคภูมิใจ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลที่สองในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลดีเด่น ระดับอำเภอ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ตามโครงการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดหมู่บ้านจัดการสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน สมาชิกต้องมีการฝากเงินสัจจะเป็นประจำทุกเดือน เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และแหล่งศึกษาดูงานด้านสถาบันการเงิน อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของสถาบันได้รับการสนับสนุนงบประมาณ แหล่งที่มาของเงินทุน ประกอบด้วย กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนเงิน สองแสน บาท กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนเงิน สองแสน บาท โครงการประชารัฐ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนเงิน ห้าแสน บาท โครงการประชารัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สามแสน บาท โครงการแปรรูปผลผลิตเกษตร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ งบพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โครงการประชารัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สองแสน บาท ด้านการจัดสรรกำไร ได้มีการจัดสรรแบ่งปัน แปด ส่วน คือ เงินปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกร้อยละ สิบห้า เงินค่าตอบแทนกรรมการร้อยละ สามสิบ เงินสมทบกองทุนร้อยละ สิบ เงินทุนจัดสวัสดิการทางสังคมร้อยละ สิบ เงินทุนดำเนินการร้อยละ สิบ เงินทุนศึกษาดูงานร้อยละ สิบห้า เงินทุนสาธารณประโยชน์ร้อยละ ห้า เงินทุนประกันความเสี่ยงร้อยละ ห้า การช่วยเหลือแก่สมาชิกและชุมชน กองทุนสวัสดิการหมู่บ้าน เช่น สวัสดิการคลอดบุตรรับขวัญเด็กแรกเกิด ห้าร้อย บาท ทุนการศึกษาเด็กนักเรียน เรียนดีมารยาทดี ปีละ สามพัน บาท สวัสดิการรักษาพยาบาลนอนโรงพยาบาลปีละ สอง ครั้ง เกิน สอง คืน ห้าร้อย บาท สวัสดิการกรณีเสียชีวิต ช่วยเหลือครอบครัวศพละ สามพัน บาท สวัสดิการการศึกษาดูงาน คณะกรรมการและสมาชิกทุกปี สรุปผลงานดีเด่นบ้านทองสวัสดิ์หมู่เก้า ชนะเลิศหมู่บ้านปลอดยาเสพติดดีเด่นระดับจังหวัดจากการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รองชนะเลิศกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองดีเด่นระดับจังหวัดจากการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รองชนะเลิศครอบครัวพัฒนาดีเด่น ระดับจังหวัดจากการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดอุบลราชธานีให้ชาวต่างประเทศเข้ามาศึกษาดูงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ให้มีการอบรมโครงการพัฒนากองทุน และเป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอทุ่งศรีอุดม ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรปล่อยเงินกู้ให้จำนวน หนึ่ง ล้านบาท ชนะเลิศเฝ้าระวังควบคุมโรคติดต่อไข้เลือดออก และไข้หวัดนกสาขาควบคุมโรคติดต่อไข้เลือดออกระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกคณะกรรมการเข้มแข็งระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด บ้านทองสวัสดิ์ได้จัดตั้งสถาบันการเงินเป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอทุ่งศรีอุดม ซึ่งได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พณท่านสิทธิชัย โคสุรัตน์ เป็นประธานในพิธีเปิดสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบทองสวัสดิ์สดใสร่วมใจ ผ่านการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านหนองอ้มน่าอยู่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลดีเด่นระดับอำเภอตามโครงการส่งเสริมสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ตามโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายชุมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ตามโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบดีเด่นระดับอำเภอ จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลชนะเลิศโครงการหมู่บ้านจัดการสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ